มาช่วงนี้นะคะมีบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ตนี้มาฝากคุณกันด้วยเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อย
ครับ ครับผม
<laughs> จะได้ไปดูของจริงนะคะกับ
ครับ
Master of Voice ค่ะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะกับคอนเสิร์ตสุดยอดเพลงรักในตำนาน Master of Voice สามตำนานเพลงรักแห่งสยามของสามศิลปินรุ่นใหญ่แห่งวงการเพลงลูกกรุงอาทิสุเทพวงศ์กำแหงชรินทร์นันทนาครและธานินอินทรเทพที่ True Music จัดเพื่อเอาใจแฟนเพลงยุคเก่าได้ไปร่วมสัมผัสกับบทเพลงรักอมตะที่ยังคงตราตรึงอยู่ในใจซึ่งนอกจากสามตำนานแห่งยุคยังมีแขกรับเชิญรุ่นหลานอย่างซานิ เอ เอฟ หก นิม เอ เอฟ ห้า แหวนแหวนปวริษาและโตศักดิ์สิทธิ์ก็มาร่วมซ้อมร้องเพลงในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยค่ะ
น่าจะไปสักแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะซ้อมกันมาหลายวันแล้วฮะวันนี้ก็ถือว่า เออมาพร้อมเพรียงกันทั้งพี่ชรินพี่เทพอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ถือว่า ใกล้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ ฮะเรียบเรียงใหม่แต่ว่ามันก็ทำนองเดิมนะฮะแต่จังหวะอาจจะเปลี่ยนอาจจะอะไรไปนิดนึงนะฮะก็ให้ทันสมัยขึ้นนะครับก็เหลือไอ้คิวต่างๆที่จะให้ไม่สะดุดไม่อะไรเงี้ยจะต้องซ้อมกันอีกหน่อยแต่เรื่อง เรื่องเพลงโอเคน่าจะไป ได้ดีแล้วฮะ
เราคิดว่าบทเพลงนะฮะมันก็คงจะตั้งคงอยู่ฮะตอนนี้เราก็อยากจะหา รุ่นน้องๆของเราเนี่ยขึ้นมาให้มากๆฮะก็ ก็วงการก็จะได้ดีขึ้นฮะ
กดดันมาก <laughs> เจอเจออาแล้วก็แบบเหมือนคือเจอครูเพลงแล้วก็แบบพอร้องแล้วก็สั่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นมากค่ะ
เพลงลูกกรุงยากกว่าเพลงสมัยใหม่เยอะค่ะ โดยเฉพาะการเอื้อนแบบอื้อหือเอื้อนแล้วเอื้อนอีกแล้วเนื้อเพลงจำยากมาก คือทุกวันนี้ยังนั่งท่องอยู่เลย <laughs> ยังจำไม่ค่อยได้ เพราะว่าเป็นภาษาที่สละสลวยแล้วก็สวยงามมากๆ
เรื่องการหายใจค่ะแบ่งท่วงทำนองหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่วัยอย่างเราไม่คุ้นเคยอยู่แล้วค่ะต้องมาฝึกแทบจะฝึกใหม่เกือบทั้งหมดคล้ายๆว่าเคยมีเบสิกในการร้องเพลงมาแค่ไหนต้องลืมหมดเลยอะค่ะทุกอย่างนะคะ
ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการการจอยกันมากกว่าครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นเราได้เรียนรู้ด้วยกับการที่ได้ร่วมงานกับกับรุ่นใหญ่ครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่คุณพ่อคุณแม่ฟังเพราะแต่จะเป็นดนตรีสมัยสมัยเราคือเรียบเรียงเป็นดนตรีเป็นทันสมัยแต่ทำนองอะไรยังเป็น เดิมๆที่ยังเพราะอยู่ครับ
ก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตตำนานเพลงรักได้นะครับทั้งสองรอบเลยในวันเสาร์ที่ในวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับเวลา หกโมงเย็นครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับที่ สิบสี่ ธันวาคมเวลา สามโมงเย็นครับที่ Royal Jubilee Hall Impact Arena เมืองทองธานีครับ
เรียนเตรียมพร้อมเลย เข้างานเลยเข้างาน
นะครับบอกเลยว่ารู้จักเหมือนกันนะเพราะว่า
ค่ะ
จะเป็นเพลงรุ่นป้าป้ามาอะไรเงี้ยป้าร้องให้ฟังตั้งแต่เด็กเลยจนโต
ใช่ไหม อือหือตายแล้ว
<laughs> นะครับ
รุ่นพี่เกิดไม่ทันน่ะเออพ่อแม่ก็ไม่ได้ร้องพ่อแม่ก็ยังร้องแบบเรื่องอื่นนะนูโวให้ฟังอย่างเงี้ยอืม
พัดว่านูโวยรุ่นพี่แล้วนะ จริง
จริง
นะครับผม